ด้วย ฮันสงเล่า เป็นความจริงงั้นหรือฮันสง จูหลินรู้สึกดีใจ ซานชิงได้พาไต้ซือจี้อิงมาปราบอสูรปรสิต ฮันสงกล่าว นับว่าสวรรค์ยังคงมีเมตตาอยู่บ้าง จูหลินรู้สึกโล่งใจ ฝ่าบาทและจูหลินเข้าไปสมทบกับแม่ทัพเจียงหยาง และต่อสู้กับทหารมนุษย์ฝ่ายศัตรู ส่วนหานสงได้พาม้าขาวไปต่อสู้กับฝูงค้างคาวจำนวนมาก ด้วยการปล่อยฝูงผึ้งและพ่นไฟ ศึกสงครามเกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่เช้ายันค่ำ ต่างฝ่ายต่างพากันเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้า ฝ่าบาททรงเห็นว่าฝ่ายพระองค์ทรงเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะพลทหารต่างได้รับบาดเจ็บจากดาบและธนู บางก็เสียชีวิตจากการติดกับดัก ส่วนทหารอสูรหมาป่าบางตนได้รับพิษจากบริวารของอสูรค้างคาว พระองค์จึงตัดสินพระทัย พวกเราถอยทัพก่อน ฝ่าบาททรงประกาศ ทหารพากันหนีไปตั้งหลักอยู่ที่เมืองเพียงฝานก่อน ในช่วงชุลมุนนั้นเอง อยู่ดีๆก็มีใครก็ไม่รู้ยิงธนูไปที่ฝ่าบาท ฝ่าบาทระวังเพคะ จูหลินรีบเข้าไปขวาง ทำให้ลูกธนูปักไปที่ไหล่ขวาของนาง จูหลิน เจ้าทำใจดีๆไว้ ฝ่าบาททรงรีบเข้าไปประคอง เตียงหยางมองตามไป ก็เห็นว่าเป็นฝีมือของแม่ทัพเหลียว แม้ทัพของเขาจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ภายหลังตัวแม่ทัพเหลียวได้ตามมาสมทบกับทัพของอสูรค้างคาว เตียงหยางรีบเข้าไปปะมือกับแม่ทัพเหลียวอย่างองอาจ ทั้งสองแม่ทัพขี่ม้าสู้กันโดยทวน เพลงทวนของทั้งสองต่างเชี่ยวชาญ แต่ด้วยประสบการณ์นั้นเตียงหยางเหนือกว่ามาก จึงสามารถตัดหัวของแม่ทัพเหลียวมาได้ ทำให้ฝ่ายศัตรูต่างเสียขวัญและกำลังใจ และเป็นฝ่ายยอมล่าถอยเสียเอง ฝ่าบาททรงอุ้มตัวจูหลิน รีบสั่งให้ทหารตั้งค่ายสร้างกระโจม และทรงขอร้องให้เฉียนลู่รีบรักษาจูหลิน พอดึงธนูออกห้ามเลือดพันแผลเสร็จเรียบร้อย และไม่พบพิษใดๆ เฉียนลู่ก็ให้จูหลินนอนพักผ่อนที่กระโจมของฝ่าบาท เมื่อจูหลินพ้นขีดอันตราย หมอเฉียนลู่ก็รีบพาลูกน้องไปตรวจอาการทหารที่ได้รับบาดเจ็บคนอื่นๆ ฝ่าบาททรงจับมือหญิงสาวอย่างทนุถนอม เจ้าทำแบบนี้ทำไม พระองค์ทรงช่วยหม่อมฉันไว้ หม่อมฉันก็แค่ตอบแทนเท่านั้นเองเพคะ จูหลินกล่าวอย่างหมดแรง ต่อไปเจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดี อย่าลืมว่าเจ้าไม่ได้ตัวคนเดียวอีกแล้ว ฝ่าบาทตรัส ทรงหมายความว่ายังไงเพคะ จูหลินงงเพราะนางไม่มีญาติที่ไหน เจ้ามีคนรักแล้วเป็นเราไง ฝ่าบาททรงแย้มสวน คือมันคืออดีตไปแล้วนะเพคะ จูหลินกล่าวอย่างตะกุกตะกัก มันคือตลอดไปต่างหาก ฝ่าบาททรงแย้ง หม่อมฉันง่วงแล้วเพคะ จูหลินหน้าแดงเพราะเขินจึงรีบกล่าวตัดบท เราต้องรีบเข้าประชุม เราจะสั่งให้ทหารเฝ้าเจ้าไว้นะ ฝ่าบาททรงดึงมือหญิงสาวเข้ามาจูบก่อนผละออกไป เพคะ ฝ่าบาททรงจำต้องไปประชุม พอพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นเฉียนฟงเลยรีบถาม ท่านกำจัดอสูรพยัคฆ์ได้แล้วใช่หรือไม่ ฝ่าบาทตรัส ขอประทานอภัยพะยะค่ะ อสูรพยัคฆ์ยังคงความหนุ่ม ในขณะที่กระหม่อมอายุวัยกลางคนทำให้พละกำลังของมันเหนือกว่ากระหม่อมมากพะยะค่ะ แม้กระหม่อมจะสู้จนสุดความสามารถแล้ว แต่ก็ไม่อาจเอาชนะอสูรพยัคฆ์ได้ กระหม่อมจำต้องหนีไปตั้งหลักก่อนพะยะค่ะ เชียนฟงรู้สึกละอายใจไม่คิดว่าการที่อสูรพยัคฆ์ไปอยู่ในปรภพคราวนั้นจะสามารถคงความอ่อนเยาว์ของอสูรตนนั้นได้ เราเข้าใจ งั้นรีบประชุมกันก่อนเถิด ฝ่าบาททรงผิดหวัง แต่ก็ทรงเข้าพระทัย ตอนที่ 33 มิอาจครองรัก ซานชิงเดินไปถึงสำนักนักปราบอสูรเพียงลำพัง ในสำนักนั้นร้างไร้ซึ่งผู้ดูแล นางเดินสำรวจอยู่นาน เพราะที่นี่ถือว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งที่นางได้เติบโตมา พอตั้งสติได้ก็รีบไปที่ห้องตำราของท่านเจ้าสำนัก นางค้นตำราแทบทุกเล่มก็ไม่เห็นว่าจะมีคัมภีร์เปิดประตูปรภพเลย เจ้าเป็นใคร เข้ามาในห้องท่านเจ้าสำนักได้ยังไง อสูรร่างมังกรกล่าว และเจ้าเป็นใคร อสูรมังกรงั้นหรือ สารชิงเดาจากรูปลักษณ์ภายนอก ใช่ ข้าคืออสูรมังกร เป็นอสูรผู้พิทักษ์ประจำตัวท่านเจ้าสำนัก อสูรมังกรแนะนำตัว งั้นเจ้านายเจ้าก็คือพี่เจียงกูละสิ สารชิงเห็นว่าเจียงกูเป็นเจ้าสำนักคนก่อน ไม่ใช่ ข้าไม่มีวันเป็นทาสรับใช้สีชั่วนั้นหรอก การเป็นเจ้าสำนักนั้นต้องเกิดจากท่านเจ้าสำนักคนก่อน เป็นผู้ยินดีสละตำแหน่งและมอบข้าให้กับคนผู้นั้นดูแล แต่เจียงกูนั้นใช้วิธีโค่นล้มตำแหน่งด้วยการฆ่าท่านเจ้าสำนักคนก่อน เพื่อที่ตนจะได้แทนที่ อสูรมังกรอธิบาย ข้ามาที่นี่เพื่อหาคัมภีร์เปิดประตูปรภพเท่านั้น ข้าจำเป็นต้องไปช่วยชายในดวงใจของข้า ซานชิงกล่าวอย่างมุ่งมั่น ไม่ได้ คนที่นำคัมภีร์ไปได้ต้องเป็นท่านเจ้าสำนักเท่านั้น อสูรมังกรกล่าว แล้วทำไมพี่เจียงกูถึงมีคาถาเปิดประตูปรภพนั่นล่ะ ซานชิงสงสัย เจียงกูใช้วิชามาจากปรมาจารย์สายดำต่างหาก อสูรมังกรอธิบาย หยวนหยวนหน่อยไม่ได้หรือ ตอนนี้ท่านเจ้าสำนักก็ตายหมดไปแล้วนี่ ซานชิงเห็นว่าการช่วยชีวิตเป็นเรื่องใหญ่ งั้นเจ้าก็อัญเชิญดวงวิญญาณท่านเจ้าสำนักมาสิ ถ้าดวงวิญญาณเขาอนุญาต ข้าก็จะมอบให้ อสูรมังกรกล่าว ก็ได้ ข้าจะอัญเชิญเดี๋ยวนี้ล่ะ ซานชิงเห็นว่าไม่มีทางเลือก ซานชิงตั้งโต๊ะพิธี จุดธูปหนึ่งดอกขนาดใหญ่ ร่ายรำกระบี่และสั่นระฆังขนาดเล็ก นางร่ายรำไปก็เรียกท่านอาจารย์ไป สักพักดวงวิญญาณท่านอาจารย์ของซานชิงก็ปรากฏตัว เจ้าเรียกข้ามาทำไม ท่านอาจารย์กล่าว ท่านอาจารย์ได้โปรดมอบคัมภีร์เปิดประตูปรภพให้ข้าด้วยเถิด ซานชิงคุกเข่าขอร้อง ข้าได้เผาคัมภีร์นั่นไปแล้ว ท่านอาจารย์เห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ อะไรนะท่านอาจารย์ และข้าจะช่วยเฉียนว่านได้ยังไง ซานชิงตกใจเมื่อท่านอาจารย์ทำลายความหวังของนาง เจ้าเองก็รู้ว่าอสูรกับมนุษย์ไม่ควรมีความสัมพันธ์กัน เจ้าอย่าลืมสิว่าเจ้าเป็นนักปราบอสูร ท่านอาจารย์ไม่เห็นด้วยกับการคล้องรักต่างเผ่าพันธุ์ เฉียนว่านเป็นอสูรที่ดี และข้าก็รักเขาไปแล้ว ซานชิงยอมรับอย่างไม่อาย งั้นข้าจะสั่งให้อสูรมังกรไปช่วยเฉียนว่านมาจากปรภพ แต่ข้ามีข้อแลกเปลี่ยน ท่านอาจารย์กล่าว ศิษย์ยอมทำทุกอย่างเจ้าค่ะ เพื่อให้เฉียนว่านรอดชีวิต ซานชิงกล่าว แน่นะ อาจารย์ถามย้ำ ศิษย์แน่ใจเจ้าค่ะ ซานชิงมุ่งมั่น ได้ เจ้าต้องรับตำแหน่งเจ้าสำนักนักปราบอสูร และดูแลอสูรมังกรเป็นอสูรผู้พิทักษ์ของเจ้า เจ้าจงหาศิษย์สืบทอดวิชาปราบอสูรต่อไป และห้ามเจ้ายุ่งเกี่ยวกับเฉียนว่านอีก เจ้าทำได้หรือไม่ ท่านอาจารย์กล่าว ข้า ซานชิงชะงัก เพราะนางจะไม่ได้คล้องคู่กับเฉียนว่าน ตามใจเจ้านะ หากเจ้าไม่ยอมรับ ข้าขอตัวก่อน ท่านอาจารย์กำลังจะหายไป ช้าก่อนท่านอาจารย์ ข้ายอมรับทุกเงื่อนไข ขอเพียงให้เฉียนว่านปลอดภัยเจ้าค่ะ ซานชิงปัดน้ำตา และยอมรับเงื่อนไข ได้ เจ้าจงไปหยิบกระบี่ปราบมารของข้าที่วางอยู่บนตู้นั่น ท่านอาจารย์สั่ง ซานชิงกระโดดไปหยิบกระบี่ตามคำสั่งทันที เจ้าจงไปหยิบปลอกคอที่อยู่ในตู้ออกมา และทำการสวมให้กับอสูรมังกรซะ ท่านเจ้าสำนักสั่งอีก เจ้าค่ะ ซานชิงเปิดตู้และหยิบปลอกคอตามคำสั่ง แล้วนางก็ร่ายมนต์จนทำให้ปลอกคอไปครอบที่หัวของมังกร คำสั่งนี้ข้าจะสั่งการมังกรเอง เจ้าจะมีสิทธิ์ในการเป็นเจ้านายมันได้ก็ต่อเมื่อมังกรไปนำตัวเฉียนว่านกลับมาแล้วเท่านั้น ท่านอาจารย์กล่าว ศิษย์ทราบแล้วเจ้าค่ะ ซานชิงกล่าว อสูรมังกร เจ้าจงเข้าไปในปรภพและไปนำตัวเฉียนว่านกลับมาเมืองมนุษย์ ท่านอาจารย์สั่งอสูรมังกร ขอรับ อสูรมังกรกล่าวรับคำ ซานชิง เจ้าอย่าลืมตัดขาดกับอสูรหมาป่านั่นล่ะ ท่านอาจารย์กล่าวย้ำ เจ้าค่ะ ซานชิงกล่าว อดีตเจ้าสำนักแวบหายไปทันที ข้ามีเรื่องจะขอเจ้า ซานชิงกล่าวกับอสูรมังกร ว่ามาสิ อสูรมังกรกล่าว หากเฉียนว่านถามว่าใครเป็นคนช่วยเขา ให้บอกว่าเป็นเจ้าสำนักคนใหม่ ห้ามบอกว่าเป็นซานชิง และหลังจากที่เจ้ากลับมาแล้ว ให้เรียกข้าว่าท่านเจ้าสำนักเท่านั้น ซานชิงต้องรักษาสัจจะยอมตัดขาดกับเฉียนว่าน ได้ งั้นข้าไปละ อสูรมังกรล่องลอยไปบนท้องฟ้า เขากล่าวมนต์บางอย่างทำให้ประตูปรภพเปิด และรีบเข้าไปทันที ณ ปรภพ พ่อเฉียนว่านติดตามซานชิงตัวปลอมเข้าไปในปรภพ ภายใต้ความมืดมิดที่มีแสงสลัวสลัวสักพักซานชิงนั้นก็กลายสภาพเป็นหุ่นฟางขนาดเท่าแขน เฉียนว่านจับหุ่นฟางขึ้นมาดู เจ็บใจนัก ไอ้นักปราบอสูรบ้า มันหลอกข้า มันหลอกให้ข้าเข้ามาในปรภพแห่งนี้ เฉียนว่าน เฉียนว่าน เฉียนว่านเสียงชายชราเรียก ใครเรียกข้า เฉียนว่านตะโกนถาม ข้าเอง ชายชรากล่าว เฉียนว่านกำลังจะเดินตามชายชราคนนั้นไป แต่อสูรมังกรเข้ามาขวางไว้ได้ทัน อย่าตามเขาเด็ดขาดไม่เช่นนั้นเจ้าจะกลับโลกมนุษย์ไม่ได้ อสูรมังกรกล่าว เจ้าเป็นใคร อสูรมังกรงั้นหรือ เชียนว่านเดาจากรูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นมังกร ใช่ เจ้านายข้าสั่งให้ข้าพาตัวเจ้ากลับเมืองมนุษย์ อสูรมังกรกล่าวสั้นๆ เจ้าไม่ได้หลอกข้าไปฆ่าหรอกใช่ไหม เชียนว่านรู้สึกระแวง หากข้าทำจริง เจ้าก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไร เจ้าสามารถสู้ข้าได้ไม่ยากไม่ใช่หรือ อสูรมังกรกล่าว ได้ ข้าจะลองเชียร์เจ้าดู เชียนว่านมั่นใจในฝีมือของตัวเอง ขี่หลังข้า ข้าจะพาเจ้าออกไปเดี๋ยวนี้ อสูรมังกรกล่าวพร้อมกับย่อตัวให้เฉียนว่านขึ้นขี่ เฉียนว่านยอมทำตามแต่โดยดีจนกระทั่งมังกรได้ล่องลอยไปจนถึงประตูปรภพ จับแน่นๆข้าจะพาเจ้าออกจากปรภพแล้ว อสูรมังกรกล่าว เมื่อทะลุประตูมิติได้ ทั้งสองก็ไปปรากฏตัวที่ค่ายทหารของฝ่าบาท ถึงที่หมายแล้วข้าไปละ อสูรมังกรอยู่ที่หน้าค่ายและย่อตัวให้เฉียนว่านลงสู่พื้น ช้าก่อน เจ้าเป็นอสูรผู้พิทักษ์ของนักปราบอสูรงั้นหรือ ข้าเห็นปลอกคอครอบที่หัวของเจ้าด้วย เฉียนว่านสังเกตได้ ใช่ ข้าเป็นอสูรผู้พิทักษ์ประจำตัวท่านเจ้าสำนักนักปราบอสูรคนใหม่ อสูรมังกรอธิบาย อย่างนี้นี่เอง ฝากขอบคุณท่านเจ้าสำนักด้วย ข้าคงไม่ได้ไปคารวะด้วยตัวเอง เชียนว่านกล่าวและซึ้งใจที่ท่านเจ้าสำนักยอมช่วยชีวิตเขา ได้ข้าไปละ อสูรมังกรบินไปบนท้องฟ้าทันที เฉียนว่านเจ้านั่นเอง เจ้าออกมาจากปรภพได้แล้วงั้นหรือ จูหลินแปลกใจเพราะหันสงได้เล่าว่าเฉียนว่านถูกเจียงกูหลอกให้เข้าไปในปรภพ อสูรมังกรช่วยข้าไว้และคนอื่นละจูหลิน เฉียนว่านมองไปรอบๆก็ไม่เห็นเพื่อนอสูร ท่านไปที่ห้องพยาบาลก่อนเถิด จูหลินอยากให้เฉียนว่านไปเห็นก่อนแล้วค่อยเล่า เชียนว่านเดินตามจูหลินเข้าไปในห้องพยาบาลจนเห็นว่าผู้ที่นอนสลบอยู่คือเฉียนฟง หานสงและม้าขาว มันเกิดอะไรขึ้นกับท่านพ่อและเพื่อนๆของข้าน่ะเฉียนลู่ เชียนว่านหันไปถามน้องชาย มันเป็นความผิดของเราเอง เมื่อคืนฝ่ายนั้นเล่นสกปรกส่งบริวารของอสูรค้างคาวมาพ่นพิษในตอนที่พวกเรานอนหลับอยู่ หานสงและม้าขาวโดนพิษในระหว่างที่หลับ แต่พ่อของเจ้านั้นต้องการปกป้องเรา ในระหว่างที่พ่อเจ้าผลักเราหนีละอองพิษ เขาจึงได้รับพิษนั่นแทนเรา ฝ่าบาททรงรู้สึกผิด ไม่ใช่ความผิดของพระองค์หรอกพะยะค่ะ ฝ่ายนั้นมันชั่วต่างหากถึงกล้าใช้วิธีลอบกัดแบบนี้ เช่นว่ารู้สึกแค้นใจ จะทำยังไงดี พวกเราอาจเป็นฝ่ายพ่ายศึก ไม่มีใครสามารถต่อกรอสูรพยัคฆ์และอสูรค้างคาวที่มีบริวารจำนวนมากได้ ฝ่าบาททรงกังวล กระหม่อมจะไปขอความช่วยเหลือจากอสูรมังกรพะยะค่ะ เช่นว่านกล่าว เขาจะช่วยเราอย่างนั้นหรือ ฝ่าบาททรงสงสัย ท่านเจ้าสำนักนักปราบอสูรคนใหม่นั้นมีคุณธรรม เขาต้องยอมช่วยเป็นแน่ เชียนว่านคิดว่าท่านเจ้าสำนักคนใหม่เป็นผู้ชาย รบกวนท่านแล้วท่านเชียนว่าน ฝ่าบาททรงมีความหวัง กระหม่อมจะรีบไปรีบมาพะยะค่ะ เชียนว่านทำท่าคารวะและรีบออกเดินทางทันที เชียนว่านกระโดดแบบชาวยุทธไปที่สำนักนักปราบอสูร พอถึงประตูเฉียนว่านก็รีบเข้าไป แต่ก็ต้องชะงักเพราะมีเด็กชายวัย12 ขวบเข้ามาขวางไว้ ท่านเป็นใคร ที่นี่ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้า เด็กชายกล่าว เจ้าคงเป็นลูกศิษย์สินะ ข้ามีนามว่าเฉียนว่าน ข้ามีเรื่องจะขอความช่วยเหลือจากท่านเจ้าสำนักเป็นการด่วน เฉียนว่านกล่าว ให้ข้าสอบถามท่านเจ้าสำนักก่อน ท่านห้ามเข้ามาจนกว่าจะได้รับอนุญาต เด็กชายกล่าว ได้ข้ารอตรงนี้แหละ เชียนว่านยืนรอหน้าประตู ผ่านไปไม่นาน เด็กชายคนเดิมก็มาบอกว่า ท่านเจ้าสำนักขอสั่งการลูกศิษย์ให้จบก่อน เชิญท่านไปรอที่ลานในสำนักได้ ได้ขอบคุณมาก เชียนว่านเดินตรงไปที่ลานทันที ทางด้านซานชิงพอนางได้ยินว่าเฉียนว่านมาก็ตกใจแกมดีใจ แต่นางไม่อาจพบเขาได้ และให้เขารู้ไม่ได้ว่านางเป็นเจ้าสำนัก ดังนั้นซานชิงจึงใช้วิธีสื่อจิตผ่านอสูรมังกรแทน เพื่อไม่ให้เฉียนว่านเห็นตัวนาง อสูรมังกรจึงไปพบเฉียนว่านที่ลานกว้างหน้าสำนัก ท่านเจ้าสำนักล่ะ เฉียนว่านมองไปก็ไม่เห็น ท่านไม่อยากเข้าใกล้อสูรอื่นยกเว้นข้า ดังนั้นข้าจะเป็นผู้สื่อจิตให้ อสูรมังกรกล่าว